สวัสดีครับ วันนี้เนี่ยผมมาเที่ยวนะครับ ก็จะเห็น เฮ้ย มันคือไก่เยียครับเพื่อนๆ โอ้ สองตัวนะครับ แบบนี้ก็เรียกว่าไก่เยียนะครับ มันก็คือว่าประมาณว่าเป็นเยียร้อยแล้วนะครับ เป็น เอ่อ ลูกผสมนะครับ ลูกผสมนะครับ เป็นไก่สายเยียนะครับ น่าจะเป็นพี่กับน้องเนาะ ที่ผมมาเที่ยว เอ่อ ต่างจังหวัดนะครับ แล้วก็เห็นน้องเชื่องมากเลยครับ เข้าใกล้ ขนาดก้าวใกล้นะครับ ก็มีความเชื่องมากๆเลยครับ ผมได้ยินเสียงเขาแล้วนะครับ ก็เลยเดินตามเสียงเข้ามา เดี๋ยวผมก็ลองขยับเข้าใกล้เขาดูนะครับ น้องเดินหนีนิดนึงนะครับ แต่ว่ามีความเชื่องมากๆอยู่ ไก่อายุนะครับ ดูจากอายุเดือนเนาะ ดูจากอายุเดือนก็ประมาณสิบเดือนนะครับ อายุเดือนโดย โดยประมาณนะครับ ดูจากประมาณจากเดือยเอา สองตัวนะครับ น่าจะเป็นพี่กับน้องกันนั่นแหละ พอดูแล้วเดือยก็เหมือนกันเนาะ ไปแล้วครับ เดี๋ยว ต้อนมาหน่อย แต่อีกตัวหนึ่งตามันเสียนะครับ อีกตัวหนึ่งเราสังเกตได้จากวิธีเดิน วิธีเดินเนาะ ก็จะเป็นตัวซ้ายมือนะครับ ตัวนี้นะครับ ตาบอดข้างหนึ่งครับ เป็นข้างขวาของเขาครับ เดือยนะครับ เท่ากันเลย พี่เป็นพี่กับน้องแน่นอนนะครับ โอเคครับ ไปน้องไปแล้วครับ โอเคครับ ถ่ายดูแค่นี้เนาะ นี่คือไก่เยียนะครับ